สวัสดีครับ เราลองมาอัปเดตดู หลังจากผมติดไอตัว นี้นะครับ ติดไอตัว การบูนนะครับ ถุงใส่การบูนไว้ 2 วันดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับกล่องด้านซ้ายนะครับ ที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ดูว่าแต่ละตัว มีความแตกต่างยังไงบ้าง เรามาดูด้านซ้ายก่อนนะครับ ด้านซ้าย ดูว่าอะไรมันบุกขนาดไหนเนี่ยฮะบินว่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใช้วิธีจัดการเดียวกันนะครับ ลองดูนะฮะ หนอนก็เกิดขึ้นเต็มอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเกิดแล้วมันก็วนอยู่ในนี้นะครับ โอเค เรามาดูด้านขวานะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ปึ๊บ หายไปหรือตกไปอยู่ข้างล่างไม่แน่ใจว่าตายไหมนะครับ ตัวของ ไส้เดือน เหมือนก็ยังอยู่ดีอยู่นะฮะยังเหลือวิ่งวิ่งอยู่นะครับ แต่ว่า ตัวของ แมลงหวี่ที่บินไปบินมาตรงนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวจะลองดูกล่องด้านซ้ายอีกทีหนึงนะครับ เพื่อ confirm ผล โน้ตนิดนึงนะครับ กลิ่นของการบูนเนี่ยก็เต็มกล่องเลยนะครับ เวลาเปิดมาก็ถ้าเกิดใครชอบกลิ่นการบูนก็หอมสดชื่นดีนะครับ